ฮะ อะ ทำไมไม่ให้ข้ารักษาให้ท่านล่ะ ท่านอาการดีขึ้นบ้างไหม
บาดเจ็บแค่นี้ข้าทำเองก็พอ
ให้ข้าช่วยดูให้ท่านเถอะ
พอแล้วรีบกลับไปเถอะ
อืม
เจ้ามองข้าทำไม
ทำไมอายเป็นด้วยเหรอ
หันกลับไป
เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ โอ๊ย
โตป่านนี้แล้ว ยังไม่รู้จักอายอีก
เออที่ข้ามาเพราะอยากบอกท่านว่า ข้าอภัยท่านแล้ว
ฮะ
ข้าคิดดูแล้ว คนอย่างท่านก็ไม่ใช่ไม่ได้เรื่องไปซะทุกเรื่อง ในช่วงเวลาสำคัญยังค่อนข้างมีประโยชน์ และข้าก็รับปากท่านข้าจะไม่ใช้วิธีปราบพยศเจ้านายกับท่านอีก ดังนั้น ข้าเห็นท่านเป็นสหายข้าแล้ว นะสหาย
เดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ ทำไม สหายมีเรื่องจะพูดเหรอ
มีเรื่องบางอย่าง ยังไงข้าก็อยากอธิบายกับเจ้าซะหน่อย
อืม
ก็จริงที่ข้าช่วยหัวซูเพราะนางมีบุญคุณต่อข้าและข้าก็ชื่นชมในตัวนาง แต่นี่ไม่ใช่สาเหตุที่ข้าขัดต่อเจตนารมณ์ของอาจารย์ให้นางยืมร่วมแน่นอน รุ่นเด็กๆของเผ่านกยูงไม่มีผู้โดดเด่นราชานกยูงไม่อาจค้ำจุนทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว ข้าช่วยนาง เพราะนางมีใจรักบิดาข้าไม่อยากให้นางเหมือนกับข้า สูญเสียท่านพ่อไป
พ่อของท่าน
บ้านเราเมื่อก่อนเคยเจอภัยพิบัติบางอย่าง ท่านพ่อข้าเลือกที่จะเผชิญหน้าตามลำพัง ไปจากข้าและท่านแม่ แบกรับภัยพิบัติครั้งนั้นตามลำพัง สุดท้าย ไม่ได้เห็นหน้าข้ากับท่านแม่เป็นครั้งสุดท้ายด้วยซ้ำ
ท่านพ่อท่าน มีคุณธรรมสูงส่งเทียมฟ้า
เขาเป็นวีรบุรุษจริงๆช่วยคนไว้มากมาย ว่ากันตามเหตุผลแล้ว ข้าสามารถเข้าใจเขาได้ แต่ข้าพบว่า เหมือนคนที่บนตัว ยิ่งมีแรงกดดันเช่นนี้ ก็ยิ่งไม่สามารถมีชีวิตเป็นของตัวเองได้ ก็เหมือนเฟิ่งชื่อ ไม่สามารถอยู่เพื่อตัวเอง
อย่างนั้นก็เป็นตัวของตัวเองอย่างอิสระก็พอ ท่านยังมีเขาต้าเจอ ยังมีข้า ท่านเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่ เป็นตัวของตัวเองอย่างมีความสุข
ใช่ อาอินของข้าพูดถูก
ฮะ
ข้าชอบทุกอย่างในเขาต้าเจ๋อมากๆ ข้าอยากอยู่กับทุกคนตลอดไป รวมทั้งเจ้าด้วย
รวมทั้งข้าด้วย
แน่นอน แม้ว่าเจ้ายังไม่ใช่ศิษย์อย่างเป็นทางการของอาจารย์ แต่ชื่อของเจ้าอย่างน้อยก็อยู่ในม้วนคัมภีร์สำนักของเรา
ท่านก็รู้ พูดวารีเราอายุขัยสั้น แต่ว่าข้าจะพยายามอยู่ให้ยืนหน่อย เช่นนี้ก็สามารถอยู่กับพวกศิษย์พี่ของเขาต้าเจ๋อ แล้วก็ท่านได้นานอีกหน่อย
เอาละวางใจเถอะ รอเราแก้สัญญานายบ่าวนี้แล้ว ก็จะไปฝึกฝนให้ทั่วฟ้าดิน
长夜
หาวิธีที่สามารถช่วยต่อชีวิตให้เจ้า
窥明月入梦未央，
สู้ๆ
梦魂落心上，
ต้องทำได้
如何不思量？心红尘中，思绪轮转，有你我同赏。再续烟火凡尘寻常。
อ๋อ
只想和你朝来暮往，看人间
ท่านแต่งตัวไม่เรียบร้อยอ่ะ
霜。
โป๊มาก
只想和你长剑手
นิดหน่อยเอง
相，掩手看月亮，别让故事无端断空，宛若梦一场，终是我亏欠了月光。
只想和你朝来
บันทึกท่านเซียน
暮往，看人间兴衰。只想和你仗剑受伤，眼上看月亮，别让故事无端等候。温柔
ข้อดีอาจารย์คือท่านเทพตรงหัวรูปร่างไม่เลว
一场，终是我
ข้อเสีย
亏欠的月光。
ข้อเสีย ออก เอ้ย นี่คือข้อดี นะ อืม
ทำอะไร
เห็นไหม
ทำไมเอาบันทึกท่านเซียนของเจ้าออกมาอีกแล้ว ทำไม ช่วงนี้เจอชายในดวงใจอะไรของเจ้าอีกแล้วเหรอ
คือ เออพี่พบปีศาจมีปีศาจหน้าตาดีมากมายเขาย่อมต้องบันทึกไว้สิ นี่เขียนจนข้าเมื่อยมือหมดแล้ว เออ มีอะไรเหรอ จะไปแล้วใช่ไหม
ไม่รีบ ข้าเพิ่งพบสถานที่น่าสนุก อยากไปดูไหม
สถานที่น่าสนุกเหรอ
ไป
สถานที่อะไร
ไปถึงก็รู้เองละ
ข้าไม่รู้เลยว่าพิภพปีศาจมีสถานที่สวยๆแบบนี้
พิภพปีศาจเป็นแค่ชื่อเรียก แม้ที่นี่เรียกว่าพิภพปีศาจ แต่ที่จริงก็มีเรื่องและของที่สวยงามมากมาย คนของภพปีศาจก็ไม่ใช่คนเลวเสมอไป คนของเผ่าเซียนก็ไม่ใช่คนดีเสมอไป ความดีความชั่วทุกอย่างล้วนตัดสินกันที่ใจคน ไม่อาจตัดสินจากเผ่าที่เกิด
ครั้งแรกที่ข้าพบราชินีจิ้งจอกหงด้วหงอี้ แล้วก็มังกรอัคคีสามเสียน ข้าก็รู้ว่าที่จริงเผ่าปีศาจไม่เหมือนที่เขียนไว้ในมนต์คัมภีร์ของเผ่าเซียนของเรา ทั้งแปลกประหลาดชั่วร้ายอำมหิต แต่ที่จริงดีมากเลยนะ
จริงสิ พรุ่งนี้ข้ากะจะพาเจ้าไปเดินตลาดปีศาจ
ไปตลาดปีศาจ ไม่ไปเขากุยซุยแล้วเหรอ
ต้องไปอยู่แล้ว ตอนนี้คนที่พิทักษ์เขากุยซุยคือธิดาของอดีตเทียนตี้องค์หญิงเฉินหมินก่อนเราไปต้องเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้นางตลาดปีศาจมีบ่อนการพนันที่ใหญ่ที่สุดพรุ่งนี้รางวัลชนะเดิมพันของบ่อนนั้นคือตราประจำตระกูลของอดีตเทียนตี้หรือก็คือตระกูลขององค์หญิงเฉินหมิน ตราประจำตระกูลนั้นหายไปในมหาสงครามเซียนปีศาจในอดีตไม่คิดว่าหมุนเวียนเปลี่ยนผันจะมาถึงพิภพปีศาจนี้
ฮะข้ารู้แล้ว ดังนั้นขอเพียงเราได้ตราประทับตระกูลนั่นมา มอบให้องค์หญิงเฉินมิน ก็เอาใจนางได้ ถูกไหม
อืม ฉลาดจริงๆเลยเจ้าเนี่ย
แน่นอน
เอ๊ะ ดูเร็ว เห็นไหม
ฮะนั่นคืออะไรอ่ะ
นั่นเรียกว่าดาวตก
อ๋อ
ในโลกมนุษย์ว่ากันว่า หากเจ้าอธิษฐานตอนที่เห็นดาวตก ความปรารถนาของเจ้าจะเป็นจริงทุกประการ
อ๋อ อืม งั้นข้าขอให้พรุ่งนี้เราได้รางวัลชนะการเดิมพันที่บอลได้ตราประทับตระกูล แล้วก็
ขอต่อ
อืมข้าเออขอให้เรารวบรวมปฐมจิตเซียนของเฟิ่งอินให้ได้โดยเร็วแก้สัญญานายบ่าวข้าอยากขออีกว่าให้ข้าหาเขาหนิงอินเจอฟักน้องสาวของข้าออกมาจากนั้นเผาพูดวารีก็รอดแล้ว อืมข้ายังอยากให้ อ้าวฮะ หายไปแล้วข้ายังมีความปรารถนาอีกตั้งเยอะยังไม่ได้ขอเลย
เจ้ารออีกหน่อย มาแล้ว
อ๋อมาแล้วข้าขอให้พวกศิษย์พี่ของเขาต้าเจอศิษย์พี่เสียนซ่านศิษย์พี่เสียนจูแล้วก็ชิงอีแล้วก็ทุกคนมีความสุข ข้าขอให้ ข้าขอให้ อาจินไม่โศกเศร้าเหมือนเมื่อครู่ตลอดไป